ช่วงนี้นะครับไปที่จังหวัดลพบุรีครับ จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะครับ คณะสงฆ์ร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจัดโครงการแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระนะครับโดยมีพระครูสิริธีรพงษ์เจ้าอาวาสวัดมะปรางหวานเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมกันนุ่งโจงแต่งไทยหิ้วปิ่นโตอาหารข้าวหวานและงดการใช้ถุงพลาสติกกล่องโฟมเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนำมาทำบุญตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งฟังธรรมและปล่อยปลาที่ท่าน้ำวัดมะปรางหวานตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจและประชาชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาด้วยการเข้าวัดทำบุญฟังพระธรรมเทศนาตามวิถีของชาวไทยพุทธและน้อมนำหลักธรรมคำสอนไปใช้ในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมประจำตนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับและการทำงานให้ดียิ่งขึ้นซึ่งจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดขึ้นทุกวันพระตามวัดต่างๆทั้ง 11 อำเภอครับทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าวันพระนั้นถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและเพื่อเป็นการส่งเสริมการแต่งไทยด้วยการนุ่งโจงซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับจึงได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนแต่งไทยเข้าวัดขับเคลื่อนสังคมไทยให้เป็นสังคมคุณธรรมด้วยครับ